วันนี้วันพุธ วันที่ยี่สิบเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสาม เวลา หกโมง สี่สิบห้านาที วันนี้เราวิ่งสองรอบสิบโล ใช้เวลา ห้าสิบเก้านาที เมื่อกี้ไอ้น้อง หัวโลนที่ชอบวิ่งยกดัมเบลอ่ะ มันมาที่หลังเรานะเรานำนามัน ประมาณโลนึงแล้วอ่ะ ทีนี้เราเห็นแล้วเราไม่อยากให้มันแซงเรา เราก็พยายามวิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ ที่ไหนได้มันแซงเราอยู่ดี มันเพิ่งยี่สิบกว่าๆเราสี่สิบเอ็ดแล้วอ่ะ เรายอมรับเถอะ เรามาวิ่งทุกวันจริงอ่ะแต่ละแต่เราแก่กว่ามันไง ไอ้น้องคนเนี้ยมันวิ่งเก่งอ่ะ วิ่งเก่ง อ่ะวิ่งเก่งพอพอไอ้เฮียนั่นอีก ไอ้เฮียหน้าส้นตีนนั่นน่ะ ไอ้เฮียเรายิ้มให้มันมันทำหน้าบึ้งใส่เรา วันต่อมาไม่วิ่งหรอกยืดเส้นยืดสายไอ้สัตว์ เวลาเห็นเราวิ่งจะจะวิ่งแซงเราอย่างเดียวเลย วิ่งเสร็จแล้ววิ่งวิ่งสายวิ่งขวาวิ่งก้นตีนอ่ะแล้วก็ยิ้มเยาะเย้ยเราไอ้เหี้ย ทีนี้เราไม่พอใจกลับไง เราก็ เห็นมันมองหน้าเราใช่ไหมล่ะ เราก็มองกลับ มันก็ไม่กล้าสบตาเรานะ โอ้โห โอเค อ่าทีนี้เรา เมื่อวานเราไม่ได้วิดพื้นวันนี้เราวิดสักหน่อย เราอยากรู้กางเกงเราด้วยไงว่ามัน สวยแค่ไหน โอเคเฮ้ยอย่าล้มสิอย่าล้ม หนึ่งสองสาม สี่ห้า หนึ่ง สอง สาม อืม อืม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า วู้ ไปแล้วเหรอ ไม่วิ่งสิบโลเหรอ มันไปแล้ว โอเค โอ้ ขี้มาเพียบเลย กินน้ำก่อน โอ้ เหี้ย จะลมอย่างเดียวเลยนะชาติ ขาดอีกหนึ่งเซตสิบห้าครั้ง เออลืมพูดไปเมื่อคืนอ่ะฟันของเราหลุดอีกอันหนึ่งอ่ะ มันถึงเวลาที่จะหลุดอ่ะ ไอ้ฟันโยกนั่นอ่ะโยกมาหลายปีแล้ว เมื่อคืนเรากิน กินผัดมีสู้อะไรนั่นน่ะ แม่มัน มันไกลจะเสียแล้วอ่ะ หลุดเฉยเลย อยู่กับเรามาสี่สิบเอ็ดปีแล้วถึงเวลาของมัน วันศุกร์ที่ผ่านมาหลุด ช่วงบน วันอังคารเมื่อคืนเนี่ยหลุด มาเฉยเลยถึงเวลาของมันละ อ่าทีนี้วิดพื้นต่อ ระยะนี่ไงเออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ วู้ ย้ำนะครับวันนี้วันพุธ เวลา หกโมง ห้าสิบหก เดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสาม วันนี้ใช้เวลาวิ่งสองรอบสิบโล ห้าสิบเก้านาทีเอง วันนี้เราอัดมาเนี่ยตะคริวเริ่มขึ้นเลยอะ เรา เราจะไม่ให้ไอ้น้องคนนั้นแซงเราอะ แต่สุดท้ายอะ มันก็แซงเราอยู่ดี เราวิ่งก่อนมันประมาณโลนึงอะ วิ่งสิบโลมันแซงเราโลนึงอะเท่ากับมันวิ่งเร็วกว่าเราสองโลอะ แต่เราไม่คิดหรอก เพราะว่าเราปีนี้เราสี่สิบเอ็ดแล้ว เรายอมรับแล้ว มันแค่ยี่สิบสองยี่สิบสามเอง เพื่อเพื่อนักวิ่งประจำโรงเรียนด้วยไอ้หมอเมื่อกี้อะ แต่มันดูแล้วมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะห้าโลแรกอะ แล้วมันพยายามไง เมื่อกี้มันวิ่งสามรอบอะ มันวิ่งสิบโลแล้วมันเดินด้วยไง เราก็ทำได้แต่เราไม่ทำหรอกเพราะว่าเราวิ่งทุกวันอยู่แล้ว อ่าทีนี้ ดูนาคนไทยหน่อย แล้วไปซื้อผักให้เป็ด เราจงพอใจ สิ่งที่เรามี เป็นไงสวยไหม เดี๋ยวถ้ามันลดจะซื้อสีแดงอีกคู่หนึ่ง เอาเบอร์สี่สิบสี่ ไอ้นี่เบอร์สี่สิบสามรู้สึกว่า มันก็รู้สึกว่ารัดหน่อยหนึ่ง ถามว่าใส่ได้ทั้งวันไหมใส่ได้ทั้งวันอะแต่มันรัดหน่อยนึงเนี่ย ตีนมันโผล่ออกมาไง มันทำแม่งทำแมงอะ มัน มันดูแล้วมันน่าเกลียดอะ มันเสียทรงไง เดี๋ยวจะซื้อสีแดงเบอร์สี่สิบสี่คู่หนึ่ง โอเค เราไปซื้อผักให้เป็ด ตอนนี้ หกโมงห้าเก้า ย้ำนะครับวันนี้วันพุธ วันนี้เรามาสายอ่ะ